สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของทักษิณชินวัตรครับท่านอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้โอ้ยชาวสลิมนะครับท่านผู้ชมทั้งหลายแหล่นั้นส่อที่จะเครียดอย่างมุดดินหายเกินเลยทีเดียวถามปมไหนจ้ะเนี่ยหลังจากที่มีอินฟูสลิมบางคนนะครับท่านผู้ชมได้ออกมาโพสต์ครับท่านก่อนหน้านี้ชั่วคู่ชั่วยามนะครับท่านผู้ชมเนี่ยดิวล่มแล้วถามดิวอะไรวะเนี่ยดิวลังกวีนะครับท่านผู้ชมที่ทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมจะเดินทางครับท่านเดินทางไปไหนจ้ะเนี่ยเอ้ยไปพบกับนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมของมาเลเซียครับท่านซึ่งก็คืออันวาอิบราฮิมอะไรประมาณนี้โดยสลิมนะครับท่านผู้ชมบางส่วนครับท่านได้มีการออกมาโพสต์นะเนี่ยดิวลังกวีล่มแล้วดิวไปมาเลล่มแล้วอะไรประมาณนี้แล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะโอ้ยเหนือชั้นนะครับท่านผู้ชมโดยได้มีการครับท่านไปเจอกันกลางทะเลอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดผมจำไม่ผิดครับท่านด้วยเรือยอชต์ถึงหกลำเกินเลยทีเดียวแล้วเกิดอะไรขึ้นจ๊ะโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมสลิมสอเครียดไม่หยุดยั้งเกินเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็ไอ้นักฟันธงบางคนนะครับท่านผู้ชมได้ออกมาวิเคราะห์วิแคะครับท่านซึ่งหอกดาบอะไรนี้ก็วิเคราะห์ฟันธงไม่เคยถูกนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเนี่ยทักษิณเตรียมจะอะไรวะเนี่ยเรื่องอันวาอิบราฮิมอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดสมมติไปจริงนะเนี่ยที่ต่างประเทศเฮ้ยเป็นไปได้หรือไม่ที่จะเตรียมหนีนะครับท่านผู้ชมเพราะไม่รู้ว่าจะหนีทำหอกดาบอะไรครับท่านใช้เวลาตั้งนานนะเนี่ยกว่าจะกลับมาได้แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าก็ได้มีการออกมาวิเคราะห์วิแคะนะครับท่านผู้ชมแต่ผมไม่ค่อยให้ราคาหอกหักสักเวนตัวนี้เท่าไหร่แล้วครับท่านบอกว่าเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะไปเจอหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเพราะว่าแน่ใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยว่าศาลจะไม่อนุญาตให้ไปแล้วสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นจ้าเฮ้ยตอนแรกรู้สึกว่าน่าจะมีการนัดกันหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมในการที่แล่นครับท่านแต่ว่าไม่ใช่เรือหางยาวนะครับระดับทักษิณนี่ต้องเป็นเรือยอชต์ด้วยเฮ้ยไปเจอกันแถวแถวลังกวีอะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าทักษิณคงจะมองปัญหานี้ออกนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไอ้พวกหอกหักสักเวนนี้ก็ออกมาวิเคราะห์วิแคะอีกนะเนี่ยเฮ้ยออกไปหน้าน้ำนอกหน้าน้ำไทยนอกหน้าน้ำไทยอะไรประมาณนี้เดี๋ยวจะผิดเงื่อนไขของศาลหรือไม่เพราะอะไรจ้าศาลยังไม่อนุญาตให้ออกนอกประเทศนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายครับท่านรู้สึกว่าเจอกันกลางหน้าน้ำหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแถวเกาะลีเป้อะไรประมาณนี้โดยมาแล้วจ้าทักษิณชินวัตรครับท่านยอมรับนะเนี่ยขึ้นเรือยอชต์ครับท่านคุยอันวายเบลาฮิมนายกมาเลเซียบอกว่าเรียบร้อยดีนะครับท่านผู้ชมสลิมกรีดลั่นกันอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวจากกรณีมีการรายงานข่าวดรทักษิณชินวัตรอดีตนายกครับท่านเดินทางพร้อมขบวนเรือยอชต์ถึงหกลำกันเลยทีเดียวสลิมก็โวยนะเนี่ยเปลืองน้ำมันไว้เฮ้ยอะไรประมาณนี้เฮ้ยแต่เขาไม่ใช่เอาน้ำมันอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นเงินเขาเองนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ไปขอพ่อขอแม่พวกหอกหักสักเวนนี้มาเป็นอย่างไรบ้างจ้าเดินทางพร้อมเรือยอชต์ถึงหกลำกันเลยทีเดียวนะเนี่ยแวะเยือนเกาะหลีเป๊ะครับท่านจังหวัดสตูลตั้งแต่เมื่อไหร่จ้าตั้งแต่เมื่อวันที่ยี่สิบห้านะครับท่านผู้ชมหรือว่าเมื่อสองวันก่อนครับท่านเวลาประมาณห้าโมงเย็น สิบเจ็ดนาฬิกาโดยก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวนะครับท่านผู้ชม ว่าจะมีการพบปะอันวาอิบราฮิมนายกมาเลเซียนะเนี่ยที่เกาะลังกาวีแล้วก็รัฐเคด้าครับท่านในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเพื่อเจรจาตามกรอบอะไรต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมแล้วก็สุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าเฮ้ยมีการเบี่ยงนะครับท่านผู้ชมเบี่ยงเลนครับท่านในการอะไรวะเนี่ยนั่งเรือยอชต์นะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็เหนือชั้นอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวตอนนี้แห่มากรีดนะครับท่านผู้ชมมันเป็นแบบนี้ไปได้ผือวะเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดทักษิณไม่ไปล่ะจ้าก็อาจจะหาว่าบอดแหกนะครับท่านผู้ชมและพอทักษิณไปล่ะจ้าไปได้อย่างไรนะเนี่ยศาลไม่อนุญาตโอ้ยตอนนี้เจอเกมเหนือชั้นนะครับท่านผู้ชมซ้ำร้ายครับท่านสลิมมึงเตรียมดิ้นรอบสองนะเนี่ยอันวาอิบราฮิมนายกมาเลเซียครับท่านโพสต์รูปคู่ทักษิณชินวัตรนะเนี่ยเผยคุยเรื่องสำคัญสลิมไม่ควรรู้ไม่ใช่โอ้ยตายแล้วยังไม่มีเผยคุยเรื่องสำคัญนะเนี่ยเสริมความแข็งแกร่งอาเซียนครับท่านหลังจากที่ทาบทามทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมมาเป็นที่ปรึกษาครับท่านของประธานอาเซียนที่มาเลเซียจะได้เป็นในวัยนี้นะครับท่านผู้ชมสร้างความแข็งแกร่งให้อาเซียนอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านและเป็นอย่างไรต่อจะเนี่ยโอ้ยออกมากันให้แซดนะครับท่านผู้ชมร้องกันละงมกันเลยทีเดียวครับท่านร้องกันละงมเรื่องอะไรวะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันเหนือชั้นแบบนี้วะเนี่ยก็เป็นเกมที่ต้องจับตามองต่อไปไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้ สลิมเริ่มจะโผล่หัวกระบาลนะครับท่านผู้ชมมาโวยวายอีกแล้วครับท่านหลังจากที่ตอนนี้มาแล้วจ้ารัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่เว้ยเฮ้ยต้องเติมตำแหน่งข้างหน้าด้วยนายกรัฐมนตรีครับท่านแพทองธารชินวัตรนะเนี่ยแจ้งลาราชการวันนี้ครับท่านอ่าเพื่ออะไรจ้าน่าจะเป็นการพักผ่อนปีใหม่นะครับท่านผู้ชมก็โดนกลุ่มต้านครับท่านบอกเว้ยเฮ้ยเป็นนายกแบบนี้ได้อย่างไรนะเนี่ยทำไมขี้เกียจถามขี้เกียจยังไงวะขี้เกียจในการที่ลาพักร้อนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมลาหยุดปีใหม่ครับท่านเอ้ยกูก็ไม่รู้จะทำอย่างไรกับพวกมันดีครับท่านนายกรัฐมนตรีนะเนี่ยแจ้งลาราชการวันนี้พร้อมมอบคำขวัญครับท่านวันเด็กแห่งชาติปีสองห้าหกแปดอะไรประมาณนี้บอกว่าอะไรจ้าคำขวัญวันเด็กหกแปดมาแล้วครับท่านทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองนะครับท่านผู้ชมโอ้ยเฮ้ยผมถูกใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมคำขวัญวันเด็กอะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดสมมติย้อนกลับไปชั่วนาตาปีนี้คำขวัญวันเด็กก็จำไม่ค่อยได้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่ารู้สึกว่าจะมีอยู่ปีหนึ่งไว้เฮ้ยขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทนอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ยุคของใครแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนั้นก็มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวครับท่านเอ๋ยแล้วก็มีการโพสต์คลิปนะครับท่านผู้ชมอวยพรวันเด็กอะไรประมาณนี้แต่ที่สลิมเดือดสลิมดานครับท่านทนไม่ไหวนะเนี่ยเฮ้ยเป็นนายกรัฐมนตรีนะเนี่ยรับเงินเดือนด้วยแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้ามาลาราชการวันนี้ได้อย่างไรนะเนี่ยทำไมไม่ทำงานหามรุ่งหามค่ำเฮ้ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆนะเนี่ยรู้สึกว่าข้อมูลของลอดช่องบางส่วนจะผิดเว้ยเฮ้ยเพราะว่านายกอิงนะเนี่ยไม่ได้รับเงินเดือนนะครับท่านผู้ชมถามทำไมไม่รับเงินเดือนวะรวยอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมไม่เหมือนอีเพิงหลังกำแพงครับท่านที่เอาไปวิจารณ์อย่างนั้นเนี่ยแต่งตัวไม่สวยอย่างนี้แต่งตัวไม่สวยอย่างนั้นแล้วตัวมันเองดูได้ไหมจ๊ะโอ้ยสภาพนะครับท่านผู้ชมต่อให้เข้าร้านเสริมสวยครับท่านแต่งเต็มที่นะครับท่านผู้ชม ก็ยังคงดูไม่ได้ครับท่านสามสาเหตุมันเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยโอ้ยเพราะว่ามันก็แก่แล้วนะครับท่านผู้ชมบางคนนั้นเนี่ยอายุมากก็ ยังสวยอยู่นะครับท่านผู้ชมแบบใครบ้างจ้ะเนี่ยเอ้ยถ้ายกตัวอย่างแบบใกล้ๆตัวนะครับท่านก็น่าจะเป็นนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอะไรประมาณนี้สลิ่มเดือดดิ้นไม่หยุดยั้งครับท่านก็ต้องติดตามแล้วเนี่ยโดยตอนนี้มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยจับตานะครับท่านผู้ชมปปชเตรียมเปิดบัญชีทรัพย์สินนายกอิงแล้วก็เศรษฐาทวีสินรวมถึงรัฐมนตรีรวมสิบแปดคนครับท่านอะไรประมาณนี้โดยเดี๋ยวก็อาจจะโดนโวยอีกนะครับท่านผู้ชมโดนโวยว่าอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมแต่งพล็อตให้ก่อนเลยนะครับท่านสลิ่มมันจะต้องออกมาประมาณนี้ทำไมมีทรัพย์สินเยอะแบบนี้เว้ยเฮ้ยทำไมไม่เป็นคนจนอะไรประมาณนี้โอ้ยมันก็มากมายนะครับท่านผู้ชมไปเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีฉะนั้นนายกอิงมาถูกทางแล้วนะเนี่ยทำให้พวกเฮียนี้ดิ้นกันอย่างเฮ้ยไม่หยุดยั้งนะครับท่านก็จะดีอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าสถานะทางการเงินจะรวยมากรวยล้นฟ้าแค่ไหนครับท่านอ่ะก็จะมีทั้งของนายเฉลิมชัยศรีอ่อนแห่งประชาธิปัตย์นฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีเกษตรแล้วก็อีกหลายๆคนอัคราพรหมเผ่านะครับท่านผู้ชมอ่าซาบีน่าไทยเศรษฐ์ครับท่านลูกสาวชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยอะไรประมาณนี้เกียงกันตินันจักรพงษ์แสงมณีพัชรวาทวงสุวรรณนะครับท่านผู้ชมน้องไอ้ประวิตรครับท่านซึ่งตอนนี้โดนเฉดหัวกระบาลครับท่านผลจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อ่านประมาณนี้พอนะครับท่านผู้ชมอ่านมากกว่านี้รู้สึกว่าจะเมื่อยปากครับท่านไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะเนี่ยส่วนตอนนี้ เกิดอะไรขึ้นอีกจ้ะเนี่ยเอาเอ้ยต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าตอนนี้จะมีการเฉดหัวอีกหรือไม่ครับท่านหลังจากที่ทักษิณเดือดดาลนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไอ้พรรคร่วมมีแอบอะไรประมาณนี้นะเนี่ยเฮ้ยตอนเป็นรัฐบาลด้วยกันนะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเอ้ยเดี๋ยวลืมนะครับท่านผู้ชมนึกไม่ออกเว้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนมาประชุมครม.อะไรประมาณนี้ไอ้พวกนี้บางส่วนนะครับท่านผู้ชมไม่ค่อยมาครับท่านแน่นะเนี่ยใครอยากจะลาออกก็เขียนหนังสือมาได้เลยถามเขียนหนังสืออะไรวะเนี่ยเขียนหนังสือลาออกมาได้นะครับท่านผู้ชมจะได้เฉดหัวกระบาลพ้นไปเฮ้ยเราก็มานั่งนึกนะครับท่านทักษิณหมายถึงใครวะเนี่ยตอนแรกผมก็มองไปที่เสี่ยหนูนะครับท่านผู้ชมอนุทินชาญวีรกุลแห่งภูมิใจไทยครับท่านและเป็นอย่างไรบ้างจ้าหลังจากได้รับฉายาภูมิใจขวางนะครับท่านผู้ชมทีนี้เจอทักษิณตาขวางทีเดียวครับท่านออกมาพลวันกันเลยทีเดียวเฮ้ยไม่น่าจะใช่พรรคผมแล้วเนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้ทำหล่อเพราะว่าทักษิณบอกเนี่ยมีไอ้พวกเตรียมทำหล่อนะครับท่านผู้ชมเอ้ยพอมาประชุมครม.อะไรประมาณนี้เสือกหนีครับท่านแล้วตอนนี้จับจ้องใครเป็นพิเศษจ้าน่าจะหมายถึงพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับท่านผู้ชมแห่งพรรครวมไทยรวมเถิดครับท่านซึ่งมีไอ้โบ้เสกสกลครับท่านเป็นคนตั้งพรรคให้อะไรประมาณนี้เฮ้ยตอนนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าอะไรจ้ะเนี่ยโอ้ยว่าจะมีการปรับครม.ปีหน้าหรือไม่แล้วก็จะมีการตะเพิดไล่ไปหรือไม่อีกพรรคหนึ่งนะครับท่านผู้ชมพรรคของนั้นคือพรรคอะไรจ้าที่อะไรวะเนี่ยสังคมจับตามองว่าจะโดนเฉดหัวกระบาลไปอีกหรือไม่นะครับท่านซึ่งก็น่าจะหมายถึงพรรครวมไทยรวมเถิดรวมไทยสร้างชาติรวมชาติสร้างไทยอะไรประมาณนี้ก็มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วมันจะเป็นเรื่องจริงไหมจ๊ะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่รู้ๆครับท่านเดี๋ยวจะมีเรื่องของประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมชวนหลีกภัยครับท่านตอนนี้นะเนี่ยหลังจากสงบนิ่งครับท่านหุบปากหุบคำไปเนิ่นนานนะครับท่านผู้ชม ก่อนหน้านี้ก็มาสอนอย่างนั้นก่อนหน้านี้ก็มาสอนอย่างนี้สอนเศรษฐาทวีสินสอนนายกอิงอย่างนั้นอย่างนี้แล้วมันเหมาะสมไหมจ๊ะเฮ้ยถ้าเกิดถามความเห็นส่วนตัวผมนะครับท่านผู้ชมน่าจะเหมาะสมเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านเพราะว่านายหัวของผมนั้นเนี่ยก็ถึงเออเป็นถึงอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ออกมาสั่งสอนได้แต่วันนี้เกิดอะไรขึ้นจ๊ะชวนหลีกภัยครับท่านแล้วก็สามผู้เฒ่าแห่งประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยโวยลั่นเว้ยเฮ้ยจอไม่ยอมนะครับท่านผู้ชมเตรียมชงผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วก็กกตนะเนี่ยแก้หน่อยได้ไหมถามแก้อะไรจ้าให้แก้กฎหมายซะเสียนะเนี่ยแล้วก็แก้กฎหมายสกัดผู้บริหารท้องถิ่นชิงลาออกก่อนครบวาระมันเป็นแบบนี้ได้อย่างไรนะเนี่ยทำไมถึงลาออกก่อนครบวาระอะไรประมาณนี้ก็หนักหน่วงนะครับท่านผู้ชมทีนี้ผมก็ถามพ่อผมนะเนี่ยเฮ้ยพ่อถามมีอะไรเหรอจ้าลูกน้อยเฮ้ยเนี่ยทำไมนายหัวผมบอกมาเป็นแบบนี้แล้ววะเนี่ยเฮ้ยพ่อผมก็บอกนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยอาจจะเพราะว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีผลงานนะครับท่านผู้ชมเลยต้องออกมากระเตื้องบ้างอะไรประมาณนี้จะได้มีผลงานเป็นที่ประจักษ์แล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับท่านผู้ชมเสรีพิสุทธิ์วางเดิมพันครับท่านเชื่อเหลือเกินนะเนี่ยว่าจะมีคนได้กินข้าวแดงนะครับท่านผู้ชมน่าจะหมายถึงว่าทักษิณจะได้กลับไปติดคุกอะไรประมาณนี้ปมไหนจ้าปมชั้นสิบสี่นะครับท่านแล้วก็ผมเชื่อไหมจ้าอันนี้ผมแทงสวนเลยนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าเสรีพิสุทธิ์จะเดิมพันนะเนี่ยผมก็อยากจะเดิมหมื่นเดิมแสนแต่ก็เสียดายเดิมไม่ได้เพราะอะไรจ้าไม่มีตังค์นะครับท่านผู้ชมแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นจ้าโดยยกตัวอย่างกรณีที่เสรีพิสุทธิ์นะครับท่านผู้ชมตอนที่ยังเป็นสสอยู่นั้นเนี่ยเป็นประธานกรรมาธิการปราบโกงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเกิดอะไรขึ้นจ้ารู้สึกว่าทำการเรียกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านผู้ชมหลายละลอกกันเลยทีเดียวเฮ้ยมาพบข้าหน่อยที่กรรมาธิการอะไรประมาณนี้ปม ถวายสัตว์อะไรไม่ครบหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีหลายสำนักข่าวครับท่านเฮ้ยเตรียมจบแล้วนะเนี่ยประยุทธ์เตรียมล่มสัปดาห์หน้าประยุทธ์เตรียมล่มสัปดาห์นู้นเตรียมล่มสัปดาห์นี้สุดท้ายล่มไหมจ้าเฮ้ยเราก็หลงเคิมนะครับท่านผู้ชมนึกว่าประยุทธ์มันจะจบจริงสุดท้ายจบไหมจ้าอืมไม่มีจบนะครับท่านผู้ชมก็เห็นอยู่ได้ตลอดรอดฝั่งครับท่านรอบนี้ผมเลยฟันแทงสวนนะครับท่านผู้ชมสวนอะไรจ้าเนี่ยสวนว่าทักษิณไม่โดนนะครับท่านผู้ชมเรื่องชั้นสิบสี่ก็เป็นความหวังที่ให้สลิมออกมาได้เนื้อเต้นนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านอันนี้ ไม่ต้องเนื้อเต้นนะครับท่านผู้ชมใส่ปากอร่อยทันทีเลยครับท่าน add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อกันเข้ามาได้ลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบแอลมอนด์นะครับท่านผู้ชมห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทครับท่านบริการเก็บปลายทางยังไม่มีทุเรียนทอดหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชมเอ้ยหมึกเบนโตะครับท่านมีหลากหลายนะครับท่านผู้ชมปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบครับท่านหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขอบคุณมาณที่นี้อีกรอบหนึ่งครับท่านแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะมาข่าวนี้กันก่อนเว้ยเฮ้ยโดยตอนนี้ครับท่านสามผู้เฒ่าประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยน่าจะประกอบไปด้วยนายชวนหลีกภัยจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็บัญญัติบรรทัดฐานครับท่าน สามผู้เฒ่าประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยจะไม่ทนไว้เฮ้ยประชาธิปัตย์โผล่หัวกระบาลชงผู้ตรวจการแผ่นดินหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแล้วก็กกตนะครับท่านผู้ชมแก้กฎหมายสกัดผู้บริหารท้องถิ่นชิงลาออกก่อนครบวาระแบบนี้ทำไปได้ผือนะครับท่านผู้ชมต้องหาทางป้องกันและเป็นอย่างไรต่อจ้าจะสำเร็จไหมเนี่ยเฮ้ยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆการออกมาของนายหัวของผมนั้นเนี่ยอาจจะเป็นการออกมาเพื่อกันนะครับท่านผู้ชมถามกันชัยหรือเปล่าบอกไม่ใช่ครับท่านอันนั้นพี่หนุ่มโหนกระแสไม่ได้เกี่ยวแต่อย่างใด อาจจะเป็นการกันคนลืมนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นายหัวชวนก็ไม่ค่อยมีบทบาทนะครับท่านหลังจากที่ผมสะใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยแม่งเกมปราบประชาธิปัตย์นี่มันง่ายเหลือเกินนะครับท่านเฮ้ยไหนๆนั่นเนี่ยพรรคท่านก็ไม่โดนยุบใช่ไหมหลายระลอกแล้วใช่ไหมเนี่ยมึงอยู่มาได้ไม่สูญพันธุ์สักทีเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าดึงมาร่วมรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมทีนี้ก็โดนเสียงกลด่าไม่หยุดยั้งเกินเลยทีเดียวเพื่อไทยก็โดนด้วยนะครับท่านผู้ชมแต่ที่โดนหนักกว่านะเนี่ยก็น่าจะหมายถึงประชาธิปัตย์ครับท่านโดยเป็นอย่างไรกันบ้างจ้าก็ได้ออกมาบอกนะเนี่ยการลาออกแบบนี้มันเป็นการเอาเปรียบเพื่อเฮ้ยวอนได้ไหมนะเนี่ยเสนอแก้กฎหมายให้อะไรวะเนี่ย ไอ้พวกบริหารท้องถิ่นอะไรประมาณนี้ไม่ให้ลาออกก่อนระยะเวลานะครับท่านผู้ชมก็บาบาบาว่ากันไปครับท่านแล้วจะสำเร็จไหมจ๊ะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมว่าจะสำเร็จหรือไม่แต่ที่แน่ๆครับท่านตอนนี้นะเนี่ยได้มีการถามมาอย่างเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยตอนนี้มันจะมีม็อบออกมาแล้วนะเนี่ยถามออกมาเมื่อไหร่เห็นมีแต่คอปทนะเนี่ยไอ้หอกหักสกกระเบือนนั้นก็ขยันสู้เหลือเกินเฮ้ยแล้วคนเยอะไหมจ๊ะโอ้ยคนก็เยอะนะครับท่านผู้ชมมากกว่าเอ้ยไม่ใช่แต่ว่าคนเยอะที่ว่านี้น้อยกว่าเซเว่นหน้าปากซอยผมนิดนึงครับท่านถามตรงไหนวะเนี่ยตรงหน้าเคาน์เตอร์นะครับท่านผู้ชมเวลาผมจะเดินไปจ่ายตังค์นั่นเนี่ยผมก็นึกถึงไอ้ม็อบคอปทเว้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าเกิดสมมติคนมาจัดม็อบในเซเว่นนั้นเนี่ยไอ้คอปทเห็นคงต้องอายถามเป็นแบบนั้นได้อย่างไรจ้าเพราะว่าคนมันเยอะกว่านะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เออไอ้ม็อบคอปทนะครับท่านผู้ชมจะอยู่หรือไปนั้นช่างกับแม่มันไปก่อนครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะเนี่ยมีการถามว่าเฮ้ยเฮ้ยได้ข่าวแวมแวมวมวมมานะเนี่ยว่าปีหน้าจะมีม็อบออกมานะครับท่านผู้ชมลงถนนแล้วก็ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมีนักฟันธงบางคนครับท่านออกมาบอกนะเนี่ยถนนมีไว้ทำอะไรถนนมีไว้เพื่อลงไล่รัฐบาลพ่อเลี้ยงนะครับท่านผู้ชมก็เห็นมันออกมาพร่ำออกมาแพร่มแบบนี้นะครับท่านตั้งแต่อะไรวะเนี่ยมิถุนาเดือนหกเดือนเจ็ดสิงหากันยาตุลาพฤศจินะครับท่านผู้ชมธันวาออกมาทุกเดือนกันเลยทีเดียวเดี๋ยวจะมีม็อบตรงนั้นเดี๋ยวจะมีม็อบวันนี้ไอ้ประชาชนทั้งหลายอย่าเที่ยวนอนอยู่บ้านไว้เฮ้ยถ้าเกิดรักชาติรักแผ่นดินจริงต้องออกมาร่วมม็อบกับพวกมันแล้วผมก็เอ้ยอยากไปร่วมม็อบกับพวกมันนะครับท่านผู้ชมเพราะผมอยากเป็นคนดีบ้างครับท่าน แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าโอ้ยไม่เห็นมีออกมาเลยนะครับท่านผู้ชมโดยมันได้ออกมาบอกครับท่านวันใดที่พี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยพร้อมประชาชนออกมากันเยอะๆเมื่อไหร่แล้วยังไงต่อวะเฮ้ยผมก็จะเดินถามมึงเดินไปไหนอีกแล้วผมก็จะเดินขึ้นบนเวทีนะครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะนำพี่น้องสู้อะไรประมาณนี้โอ้ยแบบนี้มันกินแรงชาวบ้านชาวช่องนี่ว่าแล้วถามถ้าเกิดไม่กินแรงชาวบ้านชาวช่องต้องเป็นแบบไหนวะเนี่ยเฮ้ยต้องออกมานำทัพเองนะครับท่านผู้ชมแต่คงไม่กล้าครับท่านเพราะอะไรจ้ะเนี่ยโอ้ยน่าจะราคาไม่ถึงนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้เฮ้ยแนะนำนะครับท่าน อย่าไปแนะนำเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมต่อให้มันแพร่อีกหลายปีนะเนี่ยก็ไม่มีทางจัดม็อบสำเร็จครับท่านขนาดตอนอะไรวะเนี่ยปีหกสี่นะครับท่านผู้ชมม็อบราษฎรกำลังคึกคักเลยครับท่านก็มีม็อบบางม็อบนั้นเนี่ยออกมาแข่งกับม็อบราษฎรนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยประยุทธ์นั้นเนี่ยอาทิตย์หน้าถ้าเกิดไม่ไปจะถูกถีบไล่เว้ยเฮ้ยแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าคนไม่ชอบประยุทธ์ก็เยอะนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่รู้ว่าคนไม่ชอบไอ้แกนนำม็อบตัวนี้มากกว่าหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นจ้าไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็สุดท้ายครับท่านม็อบก็เป็นอันต้องเลิกลาไปนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรจ้ะเนี่ยคนไม่มีนะครับท่านคนมันมีนั่นแหละแต่ว่าน้อยยิ่งกว่ากระจุกจุกอุยหมออ้อยอีกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ให้เหตุผลนะเนี่ยสาเหตุที่ม็อบเราคนน้อยเพราะอะไรมึงบอกกูมานะเพราะว่าเนี่ยกทมมีการจำกัดคนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามีสถานการณ์โควิดอะไรประมาณนี้ม็อบราษฎรก็มีสถานการณ์โควิดนะครับท่านผู้ชมพอไปเดินเกิดอะไรขึ้นจ้าเฮ้ยต้องเดินแบบนี้เลยนะเนี่ยถามเดินแบบนี้มึงเป็นประวิตรหรือไม่ไม่ใช่เว้ยเฮ้ยไอ้นั้นอยู่แบบนี้เดินแบบนี้เพราะว่าคนมันเยอะนะครับท่านผู้ชมส่วนไอ้ม็อบนี้ล่ะจ้าเดินกลางหลังได้เลยครับท่านแล้วมีอะไรดีไหมจ้าอืมก็มีคนไปชูสามนิ้วนะครับท่านผู้ชมไอ้ตัวแกนนำข้างบนครับท่านตอนนี้ก็ไม่รู้หายหัวกระบาลไปไหนแล้วนะเนี่ยเฮ้ยห้ามชูสามนิ้วอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าประชาชนก็ติดต่อผมมานะครับท่านผู้ชมเฮ้ยห้ามชูสามนิ้วหรือว่าต้องหดนิ้วข้างๆเหลือแต่นิ้วกลางที่ยกให้ไอ้ม็อบหักหักสักกระเบืออะไรประมาณนี้โอ้ยก็เป็นราคาคุยนะครับท่านผู้ชม คุยแบบไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านก็ไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชมต้องกังวลแล้วก็โชคดีของประเทศเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านที่ม็อบอะไรประมาณนี้จุดไม่ติดนะครับท่านผู้ชม อันนี้ไม่ได้ดูถูกม็อบนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นการดูม็อบถูกครับท่านดูถูกม็อบถูกว่าอย่างไรบ้างจ้าว่าอย่างไรเสียนะเนี่ยให้ตายก็จุดไม่ติดนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ใครจะช่วยไอ้พวกนี้ขนคนออกมาครับท่านเฮ้ยแล้วเกิดไปม็อบแล้วเนี่ยมันจะต้องมีเงินถุงเงินถังแจกด้วยหรือเปล่าวะไม่มีนะครับท่านผู้ชมเพราะม็อบเขาบอกเองนะเนี่ยม็อบของเราคนมาด้วยใจนะครับท่านผู้ชมอ๋อไอเราก็เลยไม่แปลกใจเพราะอะไรจ้ะเนี่ยมาด้วยใจเลยได้แค่นี้อีกบางส่วนก็ออกมาเสริมทัพนะครับท่านผู้ชม เนี่ยม็อบของเรามาด้วยใจจริงๆเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับท่านผู้ชมเชื่อถามเชื่อเพราะอะไรจ๊ะเออก็เพราะว่ามันมีคนอยู่กระจุกจุกอุ๋ยหมออ้อยนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยม็อบหยิบมือครับท่านเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะเนี่ยติดตามต่อไปไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้โอ้ยเรื่องราวแห่งปีนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเป็นเรื่องของดารานักแสดงนะเนี่ยเอ้ยที่เคยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะครับท่านผู้ชมโดยมีคนถามมานะเนี่ยน้องหนูจะยกให้ใครจ๊ะนี่ถ้าเกิดเป็นเรื่องดาราอะไรประมาณนี้ผมก็ต้องยกให้นกสินใจนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่แกได้ประกาศนะครับท่านผู้ชมเตรียมปิดบริษัทอะไรวะเนี่ยเมตตามหานิยมเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับท่านตอนนี้รู้สึกว่าเตรียมจะไปทำละครใหม่ที่ช่อง ช่องอะไรวะ ช่องโมโนนะครับท่านผู้ชมช่องโมโนยี่สิบเก้าแล้วเกิดวิวาทะท้ายปีครับท่านวอนได้ไหมว่าเฮ้ยตอนนี้ยังไม่ได้เงินคืนนกสินใจครับท่านฝากถึงลูกหนี้ทั้งหลายนั่นเนี่ยระวังบาปกรรมจะติดตัวไปยังปีหน้าครับท่านวอนแนะกลับมาใช้หนี้อะไรประมาณนี้อันนี้ก็ส่งเข้าประกวดมาเมื่อเก้าธันวานะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นวิวาทะแห่งปีกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยระวังนะเนี่ยถามระวังอะไรจ้าระวังบาปกรรมเวรกรรมนะเนี่ยจะตามติดไปปีหน้านะครับท่านผู้ชมสาเหตุก็เพราะว่าเนี่ยตอนยืมมันมายืมถึงบ้านหรือเปล่าไม่รู้แล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าตอนทวงเงินครับท่านมันไม่ยอมจะจ่ายกันนะเนี่ยไอ้พวกนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้ครับท่านหลังจากที่ม็อบสุดวังเวงนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เครื่องยังไม่ฟิตสตาร์ทยังไม่ติดครับท่านกลับไปแดกแห้วอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วผมก็มานั่งนึกนะครับท่านเดี๋ยวก็มีออกมาอีกแล้วนะเนี่ยบอกไว้เฮ้ยเดี๋ยวจะจัดม็อบวันนั้นเดี๋ยวจะจัดม็อบวันนี้แล้วจะเชื่อไหมจ๊ะ เฮ้ยตอนแรกผมก็เชื่อนะครับท่านผู้ชมแล้วผมก็เตรียมแล้วนะเนี่ยเตรียมเครื่องกายภาพบำบัดนะครับท่านผู้ชมเตรียมไม้เท้านะเนี่ยเตรียมยาดมครับท่านเตรียมยาหม่องทั้งหลายแหล่นะครับท่านผู้ชม เตรียมไว้เพื่ออะไรจ๊ะเอ้ยรถเข็นรถรถเข็นวีลแชร์ด้วยครับท่านเตรียมกะว่ากูจะลงทุนแล้วนะเนี่ยแล้วก็เอาไปขายที่ม็อบสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะตอนนี้น่าจะไม่ได้เอาไปขายแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะดูแล้วสภาพคง ไม่น่าจะมีออกมาเท่าไหร่นะครับท่านเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมขนาดเดียวกันครับท่านข้าวแดงรอเสิร์ฟเสรีพิสุทธิ์ครับท่านโผล่นะเนี่ยวางเดิมพันทักษิณมีโอกาสติดคุกนะเนี่ยจี้ถามได้ขอศาลไปอยู่โรงพยาบาลหรือไม่ข่าวนี้ก็ทำให้เหล่าสลิ่มนะครับท่านผู้ชมได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปครับท่านแต่ที่แน่ๆนะเนี่ยปีหกเก้าเตรียมกับ comeback ครับท่านถามใครจ้าโดยสินแสเข่งโผล่หัวกระบาลมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยโวลั่นนะเนี่ยฟันธงปีหกเก้า หกเก้า หกแปดวะ อ๋อเอ้ยไม่ใช่ปีหน้านะครับท่านผู้ชมปีหกแปดคือปีหน้าครับท่านแต่อันนี้ฟันธงว่าเฮ้ยปีสองห้าหกเก้าเนอะเนี่ยคุยโวว่าอะไรจ้าว่าประยุทธ์จะกลับมานะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วประยุทธ์ไปไหนวะเนี่ยตอนนี้ไปต่างประเทศหรือเปล่าโดยก็ไม่ได้ไปไหนนะครับท่านผู้ชมประยุทธ์ก็ยังอยู่ครับท่านแล้วน้องหนูเชื่อไหมจ้าว่าประยุทธ์จะกลับมาอะไรประมาณนี้โอ้ยไม่มีทางนะครับท่านผู้ชมเอา อะไรวะเนี่ยสถาบันทิศทางไทยบ้างครับท่านแต่นี้ต้องฟังครึ่งหูไว้หูครึ่งนะเนี่ยโหนดังฟันธงครับท่านโผล่คุยโวตัวลั่นนั้นเนี่ยประยุทธ์เตรียมกลับมาแน่เพื่ออะไรจ้ารัฐประหารตระกูลชินวัตรนะครับท่านผู้ชมแล้วเกิดจะเอ้ยแล้วจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นไหมจ๊ะนี่มีนะครับท่านผู้ชมถ้ามีได้ก็ดีนะเนี่ยหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่นี้ครับท่านทำให้เหล่าสลิ่มนะเนี่ยตอนนี้กระชุ่มกระชวยนะครับท่านผู้ชมกูก็งงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านส่วนชวนหลีกภัยนั้นเนี่ยแน่เว้ยเฮ้ยเอ้ยวอนได้ไหมนะเนี่ย อะไรวะ อ่าสามผู้เฒ่าประชาธิปัตย์ชงผู้ตรวจการแล้วก็กกตแก้กฎหมายสกัดผู้บริหารท้องถิ่นชิงลาออกก่อนครบวาระแบบนี้มันทำได้อย่างไรนี่ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีนะครับท่านผู้ชมไอ้ก็จับตามองต่อไปไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านว่าปีหกเก้านั้นเนี่ยประยุทธ์จะกลับมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้ผมฟันธงเลยครับท่านไม่ได้เรียนหมอดูมานะครับท่านผู้ชมแต่ว่าอันนี้ใช้การคาดอย่างคาดการณ์ล้วนๆเลยนะครับท่านไม่มีทางจะกลับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าช้ำไปแล้วครับท่านแล้วโหนนี้ล่ะจ๊ะโอ้ยเดี๋ยวพอปีหน้านะครับท่านไม่ต้องถึงหกเก้าเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนอย่างนั้นเดี๋ยวก็จะมาเปลี่ยนคำทำนายอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะเชื่ออะไรได้บ้างครับท่านติดตามต่อไปนะเนี่ยแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพโดยเอ้ยใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าท่านทั้งหลายนั้นเนี่ยไปเที่ยวไหนกันบ้างส่วนผมไปเที่ยวไหนบ้างจ้าไม่ได้ไปไหนเลยนะครับท่านผู้ชมติดตามอะไรวะเนี่ยเยอะอย่าลืมมาดูการแถลงไขแถลงข่าวของผมก็จะดีอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน